ไอ้ตูบด่าโทนี่มาตั้ง 9 ปี มาวันนี้ลุงมึงไปใครต่างด่า พวกกองเชียร์ดิ้นกันพล่านเหมือนหมาบ้า ใจเย็นๆ กูเพิ่งด่าได้ไม่กี่วัน ถ้าหัวหน้าในบ้านมึงคอยสร้างหนี้ ถามจริงๆ บ้านเป็นหนี้มึงอายไหม แอบกู้เงินแอบยักยอกถ่ายเทไป เงินในบ้านไม่พอใช้จะแดกอะไรกัน บอกว่าลุงตุนทองคำไว้มากมาย เงินส่วนกลางงบลับหายไปไหนพี่ เก็บทองคำติดอันดับของโลกนี้ คนชรากินไข่ทั้งปี มีทองคำมันช่วยอะไร สลิ่มบอกว่ามีทองคำไทยเข้มแข็ง ประชาชนหมดเรี่ยวแรง มึงเห็นไหม ชาวรากหญ้าเขาเป็นอยู่กันอย่างไร ผลงานใหญ่แก้ความจนที่คนเขารอกัน ลุงทำดีเงินจะหมดคลังได้อย่างไร เงินที่ใช้โยกภาษีของปีหน้า อยู่ 9 ปีค่าไฟดีค่าแก๊สมา ลุงยิ้มล่าแจกเศษตังมาทำยังกับหมาดีใจ มีทองมากไม่ใช่ว่าลุงมึงเก่ง ไอ้เสงเคงอายชาวโลกเขาบ้างไหม จ่ายดอกเบี้ยกู้เขามาแทบขาดใจ ทำหน้าใหญ่บอกมีทองแต่สมองไม่มี อยากได้หน้ามีทองคำอวดกับเขา คนในบ้านเขากับเราต่างกันมาก มีทองคำแต่ประชาชนอดอดอยากอยาก อย่าลิอาจใส่ทองคำทั้งที่ยังกู้อยู่เลย แซะก้าวไกลหวังให้ลืมคนที่ชั้น 14 ถามหน่อยสิพ่อมึงน่ะอยู่ดีไหม เห็นได้ข่าวต้องผ่าตัดกันยกใหญ่ สิ้นวันไหนบอกกูด้วย กูช่วย 20 แบ่งกันเล่นแบ่งกันแสดงยิ่งกว่าหนัง ต้องเตยังคงต้องยอมละครบทนี้ เหลืองกับแดงโดนหลอกใช้มาหลายปี มาวันนี้ยืนรับไหว้กัน มันจบบริบูรณ์